สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ถึงเทคนิควิธีการใช้งานโปรแกรม arcgis Desktop วันนี้เราจะนำเสนอเครื่องมือที่อยู่ใน ArcToolbox นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Raster to Polygon หลักการของเครื่องมือตัวนี้ เป็นวิธีการในการ convert ข้อมูล raster มาเป็นข้อมูล polygon หรือข้อมูล feature class ที่เราใช้ใน database กันนะครับ เริ่มต้นเลยเราลองดูในโปรแกรม ตอนนี้เราจะมีข้อมูลที่เป็นข้อมูล raster ซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทางธรณีวิทยานะครับ เวลาที่ใช้เครื่องมือในการจำแนก เราจะต้องมี field value ที่ใช้ในการจำแนก ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูตาราง attribute กันก่อน เดี๋ยวเราจะใช้ value ที่อยู่ใน field ที่ชื่อว่า value ตัวนี้เป็นตัวจำแนกข้อมูลในการ convert ไปเป็น polygon หลังจากนั้นให้ปิดตารางไป เครื่องมือ Raster to Polygon จะอยู่ในชุดเครื่องมือของ ArcToolbox ให้เราเปิดหน้าต่าง ArcToolbox ขึ้นมา จากนั้นจะเห็นชุดเครื่องมือที่ชื่อว่า Conversion Tool ชุดเครื่องมือย่อยที่ชื่อว่า From Raster และเครื่องมือที่ชื่อว่า Raster to Polygon ดับเบิลคลิกขึ้นมา จากนั้นในหน้าต่างของเครื่องมือ Raster to Polygon เราจะพบการตั้งค่าอยู่ สาม ช่องด้วยกัน ช่องแรกให้เราทำการใส่ Input Raster เข้าไป จากนั้น field ที่เราจะใช้ในการจำแนกข้อมูล ให้เลือกเป็น Field Value ตามที่เมื่อสักครู่นี้เราได้ไปดูไว้แล้ว Output Polygon Feature ให้เราเลือกทำการจัดเก็บไว้ในสถานที่ที่เราต้องการ ในที่นี้เราจะเก็บไว้ใน Drive C Folder Raster จากนั้นให้เราทำการตั้งชื่อ Polygon ที่จะทำการ convert ออกมา ในที่นี้ให้ตั้งชื่อว่า Polygon เราจะสังเกตเห็นว่า Save as Type จะเป็น Feature Class เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้คลิกที่ Save จะเห็นได้ว่าในช่อง Output Polygon Feature จะมีสถานที่จัดเก็บคือ Drive C Folder Raster ส่วนชื่อของ Output ที่ได้จะเป็นชื่อ polygon dot shp หรือเป็นนามสกุลของ shapefile นั่นเอง จะมี option ย่อยที่เขียนว่า simplify polygon วงเล็บ optional option นี้จะเป็น option ที่ใช้ในการปรับแต่งให้ polygon ที่เป็นผลลัพธ์ที่ได้ออกมามีความ smooth เรียบเนียนและดูสวยงาม ให้เราเช็คที่ option นี้ไว้ จากนั้นคลิกโอเคเพื่อทำการประมวลผลเครื่องมือ จะเห็นได้ว่าเมื่อเครื่อง ทำการประมวลผลเรียบร้อยแล้ว จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นลักษณะของ polygon และมีการแบ่งขอบเขตตามนี้ ให้เราลองไปดูในตาราง Attribute ของ polygon ตัวนี้กัน ในตาราง Attribute จะมี field ที่ปรากฏเขียนเอาไว้ว่า Grid Code เมื่อเราทำการ sort field นี้ เราจะเห็นได้ว่าจะมีการจัดเรียงตามประเภทของธรณีวิทยาตามที่ปรากฏ ในในขั้นตอนแรก เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้เครื่องมือ Raster to Polygon ในการ convert ข้อมูล raster ไปเป็นข้อมูล polygon ในรูปแบบของนามสกุล shapefile ไว้ใช้งานได้แล้ว พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณครับ